ตามล่าหาปลาชะโดยักษ์ในป่าลึกสำหรับ อี พี นี้เราจะพาทุกท่านเนี่ยไปตามล่าหาปลาชะโดยักษ์ที่เราเคยตกได้เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนปลาชะโดที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับตกได้จากอ่างเก็บน้ำในป่าลึกแห่งหนึ่งเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับหมายได้แตกนะครับมีคนไปลงแหดักข่ายนะครับกันเยอะมากผมจึงไม่ได้ไปนานมากประมาณสามปีผ่านไปวันนี้ผมจะกลับมาเพื่อจะกลับมาตามล่าหาปลาชะโดตัวใหญ่ที่ผมถืออยู่นั่นเอง
เลย
สำหรับวันแรกนะครับผมกับทีมงานนะครับได้เอาอกไก่กับเลือดนะครับมาตกแต่ยังไม่ได้ตัวเราจึงไปหาซื้อไส้ปลาทูที่ตลาดเพื่อจะนำไส้ปลาทูเหยื่อเด็ดของเรานะครับมาตกนั่นเองหลายท่านคงแปลกใจว่าทำไมเราไม่ลองใช้เหยื่อปลอมดูก่อนล่ะสำหรับวันนี้นะครับเราอยากลองใช้เหยื่อสดนะเพราะว่าเวลาสายวิ่งเนี่ยมันเร้าใจดีเราได้ทำการเอาไส้ปลาทูมาอ่อยในจุดจุดเดิมประมาณ สองถึงสาม วันหลังจากนั้นเราได้ทำการตกดูนะครับวันแรกก็แห้วเลยปลาไม่มาเข้าเหยื่อของเราเลยนะครับต้องยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ไปอยู่อีกประมาณ
นะครับ
สามถึงสี่ วันก็ยังเงียบอยู่นะต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยมีเวลาแค่ช่วงเย็น สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะครับประมาณวันที่หกถึงวันที่เจ็ดนะครับเหมือนโชคชะตาเข้าข้างเรามีปลาเข้ามากินเบ็ดช่วงเวลาที่เรากำลังจะกลับนั่นเองนะครับ
เราครับ
มันคือปลาช่อนนั่นเองมีปลาช่อนเข้ามากินเหยื่อของเราถึงสองตัวเลยไซส์ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับถึงจะไม่ใช่ปลาที่เราต้องการนะครับแต่มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเวลาที่ปลามาเข้าเหยื่อก็คือช่วงเวลาที่เรากำลังจะกลับนั่นเองก่อนจะมืดนะครับปลาจะมากินเหยื่อที่เราทิ้งลงไปดูปลาที่มาเข้าเหยื่อนะครับเยอะมากนะครับมีปลาชะโดเข้ามาด้วยเอาเป็นว่า
นะครับ นะครับ ว่านะครับ นะครับ ลอง นะครับ
อี พี นี้นะครับเราได้ปลากันแล้วเดี๋ยวมาดู
แล้วนะครับ
อี พี หน้าว่าเราจะได้ปลาชะโดที่เราตามหากันหรือเปล่าสำหรับใครที่อยากชมต่อนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ได้เรามาดูกันว่าผมจะได้ปลาชะโดตัวใหญ่ที่ผมตามหาหรือเปล่าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะครับกด
นะครับ เลยนะ นะครับ
save คลิปนี้แล้วพิมพ์คำว่าติดตามเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ